หน้าที่แปดสิบหกนะครับข้อสิบสี่เนี่ยตะกี้พี่แนะนำแล้วนะครับว่าให้น้องเอาสิบห้าไปคูณทั้งสองข้างแล้วก็ตัดทอนนะครับ ลองคิดดู ด้านซ้ายมี ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบด้วย a นะครับ ส่วนด้วยสาม บวกด้วย ศูนย์ จุดสี่เจ็ด บวกด้วย สอง เอ นะครับ แล้วก็ส่วนด้วยห้า มีค่าเท่ากับ สี่จุดสี่ เอ ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วยสิบห้าทั้งสองข้างสิบห้าคูณซ้ายสิบห้าคูณขวา สิบห้าคูณซ้าย นี่คือสิบห้าคูณซ้ายนะครับ สิบห้าคูณขวาครับ สี่จุดสี่ เอ ส่วน หนึ่งจุดห้า ตอนนี้คลิปเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ใน YouTube ยังมีน้อยเนาะพี่มากเนาะ เราต้องเพิ่มให้กับ มันไม่จบมันไม่จบ ใช้สามเนี่ยกับสิบห้าแต่กันยังไม่ได้นะครับเพราะนี่เครื่องหมายบวก นะครับ นี่ หนึ่งจุดห้าแต่กับสิบห้านะครับตัดกันเลย หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่ง หนึ่งจุดห้าคูณสิบนะครับได้สิบห้า ทำความเข้าใจ หนึ่งจุดห้าคูณสิบได้สิบห้าทำความเข้าใจ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ แจกแจงนะสิบห้าคูณซ้าย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบ a ส่วนสาม แจกแจงแล้วนะ บวกด้วยสิบห้า คูณพจน์ที่สอง ศูนย์จุดสี่เจ็ด บวก สอง เอ ส่วนห้า ต่อไปนะครับน้องๆครับสิบคูณด้วย สี่จุดสี่ เอ สิบคูณด้วย สี่สี่ ได้ สี่สี่ เอ ทำความเข้าใจนะ สามหนึ่ง สาม สามห้า สิบห้า ใช้ไปห้านะครับห้าหนึ่ง ห้า ห้าสาม สิบห้า น้องครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกแจงเข้าไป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  ก็จะได้คำตอบแล้วใกล้แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณด้วยห้า ได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณด้วยห้าอ่ะ ห้าห้ายี่ห้า ใส่ห้าทดสอง เจ็ดห้าสามห้า สามห้าบวกสองเป็นสามเจ็ด สามจุดเจ็ดห้า มันจะได้ออกมาเป็น สามจุดเจ็ดห้า ลบ ห้า เอ บวก ศูนย์จุดสี่เจ็ด คูณสาม ศูนย์จุดสี่เจ็ด คูณด้วยสาม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสอง สี่สามสองบวกสองเป็นสิบสี่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง บวกด้วยสามคูณสองได้ หก เอ มีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่ เอ ทำความเข้าใจ สามจุดเจ็ดห้า ไปบวกกับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง บวกกันแล้วได้ ห้าจุดหนึ่งหก ห้าจุดหนึ่งหก ลบ ห้า เอ บวก หก เอ เหลือ A เดียว มีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่ เอ ย้าย A ไปทางขวานะครับ กลายเป็น ห้าจุดหนึ่งหก เท่ากับ สี่สิบสี่ เอ ลบด้วย A กลายเป็น สี่สิบสาม เอ มีค่าเท่ากับ ห้าจุดหนึ่งหก น้องๆครับ หารด้วย สี่สิบสาม ทั้งซ้ายและขวา ทำความเข้าใจ น้องครับ สี่สิบสามคูณหนึ่งได้ สี่สิบสาม สี่สิบสามคูณ หนึ่งได้ สี่สิบสาม ห้าสิบเอ็ดลบด้วย สี่สิบสาม เหลือ แปด กลายเป็น แปดสิบหก สี่สิบสามคูณสองได้ แปดสิบหก ขอต่อด้านบนนะครับ คำตอบข้อนี้จึงเป็น A เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง หรือเศษ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย ก็ได้ หรือผู้ใด จะเอาแม่สี่ตัดทอน แล้วตอบว่าเศษสามส่วนยี่สิบห้าก็ได้ จบ ต่อไปนะครับ ข้อที่สี่สิบห้าการบ้านนะครับ เอ้ยข้อสี่ข้อสี่ห้ามีลูกหมาแพนดี้ด้วย อ๋อไม่ใช่มีแพนด้า เปิดหน้าต่อไปครับ หน้าที่แปดสิบแปดครับ หน้าแปดสิบแปดพร้อมครับ ข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่งย่อย น้องครับ จงเขียนสัญลักษณ์ที่มีความหมายตรงกับข้อความหรือประโยคทางซ้ายมือ ในช่องว่างเพื่อตอบปัญหาต่อไปนี้ครับข้อหนึ่ง สามเท่าของผลบวกของสี่กับจำนวนจำนวนหนึ่ง เป็นสิบแปด ข้อหนึ่งย่อย ผลบวกของสี่กับจำนวนจำนวนหนึ่ง ในช่องที่เขียนหนึ่งย่อยด้านขวา ให้เขียนว่า x บวกด้วยสี่หรือสี่บวกด้วย x ก็ได้ นี่คือคำว่าผลบวกของสี่กับจำนวนจำนวนหนึ่ง เพราะเห็นไหมด้านบนเขาเขียนว่า x แทนจำนวนจำนวนหนึ่ง เห็นไหมครับ x แทนจำนวนจำนวนหนึ่ง โอเคนะครับ ต่อไปข้อสองย่อยนะครับเขาบอกว่าอะไรผล สามเท่าของผลบวก ของสี่กับจำนวนจำนวนหนึ่งสามเท่าของผลบวกคือเอาสามไปคูณกับผลบวก ข้อสองย่อยพอ สามเท่า ของคือคูณ ผลบวก คือเอาสามไปบวกผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสี่ หรือสี่กับจำนวนจำนวนหนึ่งก็ได้แบบนี้ครับเอาใหม่นะสามเท่าของผลบวก สามไปคูณกับผลบวกสามเท่าของผลบวกของสี่กับจำนวนจำนวนหนึ่ง เที่ยวนี้ประเด็นที่น่าสนใจที่พี่ต้องเน้นย้ำครับ ตอนนี้มีเพื่อนเราบางคนยังไม่เข้าใจว่าเมื่อไหร่ใส่วงเล็บเมื่อไหร่ไม่ใส่วงเล็บ และทั้งสองแบบนี้ไม่เหมือนกันครับ น้องๆครับ สามคูณด้วย x บวกสี่นะครับแบบนี้อ่านว่าสามเท่า ของผลบวก ของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสี่แต่แบบนี้อ่านว่า ผลบวกของสามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสี่ เปรียบเทียบกันให้ดีนะครับเปรียบเทียบกันให้ดีนะครับเอาใหม่แบบนี้อ่านว่าอะไรสามเท่าของผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสี่แบบนี้อ่านว่าผลบวกของสามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสี่เปรียบเทียบกันให้ดีแล้วน้องก็จะเข้าใจว่าเมื่อไหร่ใส่วงเล็บเมื่อไหร่ไม่ใส่วงเล็บน้องๆครับต่อไปข้อที่สามย่อยครับ ตรงนี้ใครใส่เครื่องหมายจุดตรงนี้ก็ได้นะครับแปลว่าคูณหรือไม่ใส่ก็ได้ ข้อสามครับสามเท่าของผลบวกของสี่ กับจำนวนจำนวนหนึ่งเป็นก็คือเท่ากับนั่นเอง เท่ากับสิบแปด คำตอบข้อนี้จึงเป็นสามวงเล็บเปิดสี่บวก x เท่ากับสิบแปด ต่อไปนะครับข้อสองย่อยลองคิดดูครับ